ถ่ายให้มันลงตรงนี้ อย่างน้อยสุดฝ่ามือนี่มันก็แปะไว้แล้วนี่ โอ้ยัง
โตแล้ว
รอยนิ้วมือมันก็แปะไว้แล้วนี่ เพราะว่ามันบริสุทธิ์
ขอชิมสักคำ
โอเคนะ อะไรกินได้เหรอ
ชิมได้นี่ครับ
จริงเหรอ
ชิมแล้วล่ะ รสเป็นไงฮะ
น้ำแข็งใส
เหมือนกับเดินอยู่ใน นะ ยังมีสิ่งแวดล้อมเป็น
สนุกสนุก
อีกสักครู่หนึ่งฮะ ก็จะเดินเข้าไปสู่ในจุดที่เรียกกันว่า ไม่มี วัตถุที่เป็นมนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ แล้วเข้าไปสู่ดินแดนนั้น เป็นดินแดนที่คนทั้งโลกเขาพูดว่าสวรรค์สวรรค์หรือเปล่า แล้วแต่จะจินตนาการนะครับ ไอ้คำว่าสวรรค์สวรรค์เนี่ย ถ้าผมดูตามนี้นะฮะ อาณาบริเวณแห่งนี้ ยังมีผู้คนเดินไปมากันอยู่นะครับ อีกประมาณสักไม่ถึง20 เมตร จะเป็นจุดที่มนุษย์ไม่เดินกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นธรรมชาติทั้งหมดทั้งสิ้น ซึ่งมันแวดล้อมไปด้วยความ เยือกเย็น แล้วในวาระนี้นะครับ เราจะขึ้นตรงไหน เดี๋ยวฟังก่อนคุยกันก่อน เดี๋ยวขึ้นตรงเดินขึ้นไปตรงนี้เลยเหรอ
เนี่ยค่ะทางขึ้นคือตรงนี้
อ๋อ
สถานีที่เราจะไปเนี่ยจะอยู่ตรงมุมนู้นค่ะ
แต่ต้องเดินขึ้นตรงนี้
ค่ะ หรือ
ก่อนไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เรา นี่ค่ะหรือไม่ก็เดินมาทางนี้แหละไปทางนี้เรื่อยๆไปทางรถได้ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ ลองดูนะว่า
เดินหน้ามาก่อนรถมา
เดี๋ยวเพิ่งอ๋อ คนชื่อไกรสอนผมพิทักษ์โอเคนะ คนชื่อไกรสอนผมพิทักษ์ ข้างหลังไกรสอนเวลานี่ก็คือผู้คนเดินผ่านไปมานะครับ แต่ข้างหน้าไกรสอนเวลานี้ ไม่มีผู้คนเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ขออนุญาตใช้คำพูดว่า ถ้าหากว่าร่างกายเนี่ยมันบริสุทธิ์ นะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็บริสุทธิ์ รวมทั้งสิ่งต่างบริสุทธิ์หมด ไอ้เจ้าความบริสุทธิ์ที่มีอยู่ในตัวร่างกาย หรือ ขออนุญาตใช้คำพูดว่า ใจบริสุทธิ์ ถ้าเป็นไปได้ถึงขั้นจิตที่บริสุทธิ์แล้วไซ ก็ขอให้ร่างกายร่างเนี้ย เดินเข้าไปยังจุดที่ ไม่มีใครแตะต้องคงจะเป็นการหลายวันหลายเดือนนะมั้งเพราะดูตามสภาพเรียบร้อยเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรที่จะแม้แต่นก ตัวหนึ่งมาบินว่อนตรงนี้ ก็ไม่เห็นมี ถือว่า เป็นสักขีพยานนะครับถ่ายดูรอบๆก่อนนะครับก่อนที่เดินขึ้นไป ให้มันรู้ว่า บรรยากาศนั่นคือเรื่องราวของมนุษย์อยู่อาศัยกันนะครับ บัดนี้ต่อไปนี้ ไม่ใช่แล้วครับคนชื่อไกรสมทักมีแต่ของสองสิ่งนี่เองครับ ที่จะมาสลายเมฆขอไป สลายหิมะให้เข้าไปได้ ให้กับผู้คนที่จะได้ ขึ้นไป เดินไหนซ้ายนี่เนาะ
ใช่
โอเคนะ
ใช่ครับท่านท่านคนแรกเลยครับ
เอาละ ไม่ใช่คนแรกแม่ขึ้นตาม นะ
อ๋อ
จะไปอยู่จุดนั้น นะแล้วจะไปพูดคุยตรงนั้น
หนูไม่แน่ใจว่าตรงนี้หรือฝั่งนี้นะคะ
ซ้ายซ้าย
ผมอยากเป็นซ้ายมากกว่านะไม่ใช่ตกหลุมนะ
ดูลาย
โอเคนะดูแค่นี้คงจะรู้ได้
โอ้เอาอยู่ครับ
เอาอยู่นะ พยายามถ่ายภาพดูจะไปยืนตรงนั้น จะไปอยู่ในส่วนที่เรียกกันว่ามันเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ
คุณลุงคะ
ครับผม
ขอช็อตนี้นิดนึงนะคะ
ฮะ ช็อตนี้ตรงนี้เหรอ
ตรงที่คุณลุงยืนอยู่เลยค่ะ
โอเคได้ครับขอยืนท่านี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเค